สำนักหอสมุดขอแนะนำ Boardgame เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่าเอ็กซ์ตรีม เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า คือเกมแนวสืบสวนสอบสวน หาความจริงระหว่างฝ่ายชาวบ้านและฝ่ายหมาป่า โดยที่ฝ่ายชาวบ้านจะต้องหาหมาป่า และฝ่ายหมาป่าจะต้องปกปิดตัวเอง สามารถเล่นได้ตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป และได้มากสุด 75 คน วิธีการเล่น เลือกผู้ดำเนินเกม จากนั้นสับการ์ดแบบสุ่ม และให้หยิบคนละหนึ่งใบ จากนั้นให้ดูการ์ดบทบาทของตัวเอง ผู้ดำเนินเกมจะให้หลับตาและเรียกบทบาทของแต่ละคน คนที่ถูกเรียกจะต้องลืมตามามองผู้ดำเนินเกม เมื่อเรียกจนครบ ผู้ดำเนินเกมจะให้ลืมตาแล้วเริ่มวันแรกทันที วันแรกให้ทุกคนพูดคุยหรือแนะนำตัวเอง เมื่อเสร็จแล้วผู้ดำเนินเกมจะให้หลับตาแล้วเรียกบทบาท ให้ใช้ความสามารถของบทบาทนั้นๆ เมื่อครบแล้วผู้ดำเนินเกมจะให้ลืมตาแล้วบอกว่าตอนหลับตาหมาป่าได้กำจัดใครแล้วบ้าง แล้วผู้เล่นจะต้องพูดคุยแล้วเริ่มโหวตคนที่น่าสงสัยออกจากเกม และจะวนใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าฝ่ายชาวบ้านจะกำจัดหมาป่าจนหมด และเป็นฝ่ายชนะ หรือหมาป่าจะกำจัดชาวบ้านจนเหลือเท่ากับหมาป่า จึงจะเป็นฝ่ายชนะ การ์ด บทบาท ชาวบ้านไม่มีความสามารถใดๆ สิทธิเทพพยากรณ์เมื่อเทพพยากรณ์ถูกกำจัดจะกลายเป็นเทพพยากรณ์แทน ผู้ป่วยติดเชื้อ เมื่อหมาป่ากำจัดผู้ป่วยติดเชื้อหมาป่าจะไม่สามารถกำจัดคนในคืนต่อไปได้ บอดี้การ์ดสามารถปกป้องชาวบ้านและตัวเองได้ แต่จะปกป้องตัวเองได้ครั้งเดียว ภราดรแห่งเมสันไม่สามารถเรียกชื่อกล่าวถึงหรือเรียกแบบอ้อมๆได้ แวมไพร์ตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืน เลือกคนที่ต้องการกำจัดหนึ่งคน คนที่ถูกกำจัดจะถูกกำจัดในช่วงการโหวต หมาป่าไม่สามารถกำจัดแวมไพร์ได้ ผู้ต้องสาปจะเป็นฝ่ายชาวบ้านในช่วงแรก เมื่อถูกหมาป่ากำจัดจะกลายเป็นฝ่ายหมาป่า ขี้เมาจะไม่รู้บทบาทของตัวเองจนถึงคืนที่3ผู้จำแลงเลือกผู้เล่นหนึ่งคน เมื่อผู้เล่นคนนั้นถูกกำจัด คุณจะกลายเป็นบทบาทนั้นแทน แม่หมอมนต์ดำเลือกผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อดูว่าเป็นเทพพยากรณ์หรือไม่ พรานหญิงเลือกผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืน เพื่อกำจัดใช้ได้ครั้งเดียว สมุนรับใช้รู้ได้ว่าใครเป็นหมาป่า เทพพยากรณ์เลือกผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืนเพื่อดูว่าเป็นฝ่ายหมาป่าหรือไม่ เจ้าชายเมื่อถูกโหวตในตอนเช้าจะต้องเผยบทบาทของตนเอง ตัวป่วน เมื่อตัวป่วนพยักหน้าให้ผู้ดำเนินเกมในตอนกลางคืน ในตอนเช้าสามารถโหวตกำจัดได้สองคน ผู้เผยตัวตนเลือกผู้เล่นหนึ่งคน ถ้าคนนั้นเป็นหมาป่าหรือลูกครึ่งหมาป่าจะถูกกำจัด แต่ถ้าไม่ใช่ผู้เผยตัวตนจะถูกกำจัดแทน แม่เฒ่าเลือกผู้เล่นหนึ่งคนให้ออกจากหมู่บ้านในวันรุ่งขึ้น นักสืบเรื่องลี้ลับ เลือกผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อดูว่าเป็นหมาป่าหรือไม่ กามเทพเลือกผู้เล่นสองคนเพื่อผูกชะตากัน เมื่อคนใดคนหนึ่งถูกกำจัด อีกคนจะถูกกำจัดไปด้วย นายพรานเมื่อถูกกำจัดจะสามารถกำจัดคนได้หนึ่งคน แม่มดเลือกระหว่างชุบชีวิตหรือกำจัดผู้เล่นหนึ่งคนใช้ได้ครั้งเดียว จอมเวทเลือกหนึ่งคนไม่ให้พูดหรือโหวตได้ นักบวชเลือกหนึ่งคนเพื่อไม่ให้ถูกโหวตกำจัดออกจากเกม ไอเทมโหวตกำจัดผู้เล่นเสมอ ลูกครึ่งมนุษย์หมาป่าเทพพยากรณ์จะมองเห็นเป็นหมาป่าเสมอ คนอดนอน รู้ได้ว่าในตอนกลางคืนคนข้างๆทำอะไรในตอนกลางคืนไหม แต่จะไม่รู้ว่าด้านไหน หนุ่มถึกเมื่อถูกหมาป่ากำจัดจะไม่ถูกกำจัดในวันรุ่งขึ้น แต่จะถูกกำจัดในคืนต่อไป ตาทิพย์รู้ได้ว่าใครคือเทพพยากรณ์ ญาณทิพย์สามารถรู้ได้ว่าใครมีบทบาทพิเศษ ผู้รักสันติจะต้องโหวตไม่กำจัดเสมอ ชูปะคาบราต้องกำจัดหมาป่าก่อนจึงจะกำจัดชาวบ้านได้ เจ้าลัทธิในแต่ละคืนเลือกผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อเข้าลัทธิ คุณจะชนะเมื่อทุกคนอยู่ในลัทธิ อันธพาลเลือกผู้เล่นเท่ากับหมาป่า เมื่อผู้เล่นที่เลือกถูกกำจัดคุณจะชนะ หมาป่าเดียวดายคุณจะชนะเมื่อหมาป่าทั้งหมดถูกกำจัด ยาจอกคุณจะชนะเมื่อถูกกำจัด มนุษย์หมาป่าตื่นมาในทุกๆคืนเพื่อกำจัดผู้เล่นหนึ่งคน หมาป่าโลกันเลือกผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อเป็นคู่หูของคุณ เมื่อคู่หูถูกกำจัด หมาป่าโลกันจะถูกกำจัดไปด้วย หมาป่ามนุษย์ เทพพยากรณ์จะมองเห็นเป็นชาวบ้านเสมอ ลูกหมาป่า เมื่อลูกหมาป่าถูกกำจัดหมาป่าจะสามารถกำจัดได้สองคน ผู้ดำเนินเกมบอกสถานการณ์ในเกม หอคอยงาช้างเมื่อถูกกำจัดคนแรกตาต่อไป คุณจะไม่สามารถถูกกำจัดในคืนแรกได้ เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า เป็นเกมแนวจิตวิทยาและการใช้กลยุทธ์ที่มีประโยชน์หลายด้าน โดยเฉพาะในการพัฒนาทักษะทางสังคมและการคิดวิเคราะห์ ประโยชน์หลักๆ ได้แก่ ฝึกการสื่อสารและโน้มน้าวใจ ส่งเสริมคิดเชิงวิเคราะห์และวิจารณ์คำพูด เสริมสร้างทักษะการทำงานเป็นทีม พัฒนาทักษะการควบคุมอารมณ์และความรู้สึก สร้างความสนุกสนาน และเสริมสร้างความสัมพันธ์